น้องคิดว่าพี่เป็นใครเหรอครับ มันไม่ได้หรอกนะครับจังหวะแบบนี้ มาครับ สวัสดีครับผม วันนี้เราก็อยู่กับช่อง Skullking Gamer อีกครั้งนะฮะ แล้ววันนี้เราอยู่กับเอ่อโหมดจัดอันดับนะฮะ มา เรามาดูกันว่าโหมดจัดอันดับของ rov ยังจะ เอ่อ แซ่บหลายอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะ โอเคครับ เราไปลองกันเลยนะครับผม นะโอเค เกมนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นบ้างนะ กันผู้ดูเบื่อนะ และตัวที่เราจะเล่นคือแรสมะนะที่เอ่อ
Wow.
เอ่อไม่เต็มด้วยนะเดี๋ยวนะ เขาเล่นอะไรกันเนี่ยของเนี่ยนะ เอออุ้ยทำไมเขาออก อาโกนี่กันด้วยนะ งงมาก แรดเขาออกอาโกนี่กันด้วยล่ะ เออ ไม่ชินเลยฮะ ไม่ออกแล้วกันนะ ไม่ออก นี่ วันนี้เราได้แรดมานะ เพราะว่าเรากลับมาเล่นใหม่นะ เขาก็เลยแจกแรดให้เรา
Wow.
<laughs> โอเค มาไปดูครับว่าลงแรงค์ เออ แล้วใช้แรดเนี่ยจะรอดไหมนะ เอ๊ะ
ยินดีต้อนรับสู่ rov
แรดมัน มีหลอดอะไรด้วยอ่ะ <laughs> เอาแล้วไง เป้าหมายแรกที่โดน
ศัตรูไปด้วยกัน
หมายความว่าไง อ๋อ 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 มันมีหลอด เก็บ อ๋อ อันนี้ อ๋อ ปกติมันไม่มีบอก ปกติมัน มันก็ทำได้หรอกนะ ปกติแล้วมันทำอย่างนี้ได้นะ อย่างนี้ได้ เขาอยากบวกหรือเปล่านะ ช่างเถอะ อยากได้ตุ๊กตานะ เขาอาจจะไม่รู้นะว่าผมคือมวยไทยอันดับหนึ่งของพระนครหรือเปล่า ไม่น่าใช่ อ๋อ ปกติ ปกติมัน ตีสามครั้งมันต่อยอยู่แล้วนะ แต่ว่า มันไม่มีหลอดให้ดูนะ เอออันนี้มี
An ally has been defeated.
หลอดให้ดูก็ดีนะ เออผมว่า มันก็แค่เพิ่มหลอดเข้ามานะ เอ๊ะ มันชิ่งได้ป่าวะ ผมรู้สึกว่าเหมือน ก่อนหน้านี้ เอ้ย มันชิ่งได้ โอ้ มันชิ่งได้
Wow.
มันชิ่งได้ครับ เออมันชิ่งได้ครับ
An ally has been defeated.
เออ มันชิ่งได้ครับ
An ally has been defeated.
จะตามน้องไป น้องอยู่ตรงนี้ ผมเห็น ผมเห็นน้องแล้ว อ้าว ทำไมมันไม่ชิ่งวะ ครับ โอเค เขาอยากเล่น เออ เกมสุ่ม นะ เดี๋ยวผมจะเล่นกับเขาเอง นี่แน่ น้องชอบเล่นอะไรแบบนี้เปล่าจ๊ะ มันชิ่งได้กี่ทีอ่ะ ผมอยากรู้ ชิ่งได้สองนะ ก็อาจจะปรับมานะ ตอนที่ผมไม่ได้เล่นนะ อาจจะทำให้ อ่า แรดเล่นง่ายขึ้นนะ เดี๋ยวเราเช็ควงนี้ก่อนนะ อืม ฟ้าฟ้าหายไปแล้วนะ ผมเจออ้อยแล้ว โอเคโอเคเราไม่บวกนะเพราะว่า เราปอดเนี่ยใช่ทั้งที่เราบวกได้นะ เมดเขาไป
An enemy has been defeated.
ล่างนะ สนใจไหมสนใจฮะขึ้นไป โอเคฮะเขาเราโดนเวทป่านะเรียกเพื่อนร่วมหน่อย เขาโหนแล้วนะเขาต้องออกซ้าย
An ally has been defeated.
เขาออกซ้ายมา
An ally has been defeated.
แล้วผมซับ แล้วผมออก แล้วเราเดี๋ยวเราขึ้นไปดักข้างบนนะ คิดว่าน่าจะได้เจอกันอยู่นะ โอเค ไม่เจอนะ <laughs> ไม่เจอเท่ากับว่าไปกลางจ้ะเก็บเวลจ้ะ อืมนี่แน่ต่อย ต่อยต่อย ต่อย เมดเขาไม่กลับมาเลยนะเออ ผมงง แล้วโทรโลมเขามานะอุ้ยเจอเจอฮายา อ้าวมันไม่ข้ามคือเว้ยเฮ้ยมันไม่ข้าม โอ้ทำไมมันไม่ข้ามคือ ฮัลโหล อืม อืมเฮ้ยเพื่อนลุย เพื่อนลุยไหมเพื่อนไม่ลุยว่ะเฮ้ยต่อยโดน เพื่อนไม่เอาเลยว่ะ อะไรที่เสี่ยงเพื่อนไม่เอาเห รอ
You have defeated an enemy.
ผมลุยเอง เพื่อนบอกอะไรที่เสี่ยงผมไม่เอาเลยครับ เดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนตีกันนะ ทำตัวเป็นเมจที่ดีนะ เมจที่ดีต้องตีมังกรหรือเปล่า อืม บัฟฟ้ายังอยู่นะ ดึงบัฟฟ้าหน่อยดีกว่า นี่ไง โอ้ยมาแล้วตุ๊กตาตุ๊กตาตุ๊กตาเสียงกระบาลแก้วเริ่มแรงเฮ้ยเริ่มแรง skill ผมแรง ผมไปเติมเพื่อนนะ ตายซะไอ้บีแพนด้านี่แหละ ห้าสิบห้าบาท ต่อยแรงอะเพื่อนไม่เอาเลือดเหรอ เพื่อนบอกว่าเลือดนั้นไม่สำคัญหรอก
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวเราไปดักตรงนู้นเลยนะ เขาเรียกว่าทำงานเป็นทีมนะทีมอะไรวะ
An Ally has been defeated.
โอ้ยผมมันไม่ข้ามคือ เออทำไมมันไม่ข้ามคือ โอ้ ท้าแรกมันข้ามคือไปได้แล้วหรอ
An ally has been defeated.
เสียใจว่ะ มันไม่ควรเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคเราจะต้องเล่นให้ระมัดระวังมากกว่านี้นะ พอบทแตกแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปช่วยป้อมล่างฮะ สองหนึ่งนะ
Your tower has been destroyed.
ตายบ้างนะเดี๋ยวเขาหาว่าโปรนะ ตอนนี้น่าจะอยู่กลางสามตัวนะ น่าจะมีฮายาเพิ่มไปอีกตัวแถวนี้ น้องซ่าน้องซ่า น้องซ่าไหมซ่า น้องซ่าอีกไหม น้องคิดว่าพี่เป็นใครเหรอครับมันไม่ได้หรอกนะครับจังหวะนี้ เฮ้ยผมโหดจังวะ
Your team has destroyed a tower.
ผมโหดจัง เดี๋ยวผมเช็คปุ่มก่อน เช็คปุ่มเช็คป่า
Enemy ultimate.
โอ้ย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 ให้ทำลายให้ทำลาย ให้ทำลาย ต่อยไม่โดนนะผมจะต่อยไม่โดนไม่เป็นไรแล้ว น่าจะมากลางแล้วนะ เราเช็คฟ้าฟ้าแป๊บ มันก็ข้ามได้นะแต่มันต้องแนบๆเลยท่าแรกฮะได้อยู่อะ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าได้อยู่นะ อะไรมันห้าวจังวะ จะเอาใช่ไหม ตุ๊กตาเศษกระบาลแก้วไปแล้วหนึ่ง ก้อยใหม่ใกล้ฉันหรือเปล่า ต่อยนะต่อยป้อม อ้อยจะโหดมาไหมอ้อย หนึ่งทีผมให้หนึ่งที ฟิกฟิกนี่เป็นไง ซิกแซก โอ้ยต่อยเว้าเดี๋ยวเอาไป ซิกแซก เพื่อจะแตกแล้วเนี่ย ไปเล่นไปช่วยเพื่อนกันนะ
Enemy onslaught.
โอ้ยกูกูยังอยู่นะ ผมต่อยเปล่าเลยนะ โอ้ยเฮียติด ผมโหดไหมโหด พูดพร้อมกันโหด อะไรอะ แล้วเล่น rov แล้วผมติด ติดแอคไปหน่อยนะ ต้องต้องพัฒนา นี่นะ ไม่ข้ามว่ะ หินมันหนาหรือไงเนี่ย โอ้น่าเอาว่ะ ช่วยเพื่อนนะช่วยเพื่อนนะ
Enemy has been defeated. Shut down.
โดนไปหนึ่งเม็ด เรียบร้อยฮะ
An ally has been defeated. Enemy has been defeated. Enemy double kill.
หมีแพนด้าว่าหมีแพนด้าหมีแพนด้าเขาว่าน่ารักผมไม่อยากสักอย่างจะเห็น
Destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
อุ้ย เยน่าเกิดนะ เยน่าอุ้ย เยน่าไม่คอมโบ ฉันตกใจหมด โอเคผมจะว่ากลับบ้านหนึ่งครั้ง ทวน แรดที่แปลว่ารักหรือเปล่าอันนั้นมัน เลิฟอะไรอ่ะมุกอะไรอ่ะให้มุกอะไรอ่ะ ผมเจออ้อยนะ เอ้าอ้อย ติดอ้อยติดอ้อยติด โดน โดนโดน เอาสุดมาสุดอ้าวมาไม่สุดว่ะ มาไม่สุดนะแต่โจ๊กจะสุดนะ ว้าวนะว้าวนะ ว้าวนะหนู รับแดงก็เป็นของพี่รับแดงก็เป็น
Ally has been
โจ๊กแตกเลยนะ เพื่อนเข้า สุดจัด เดี๋ยวเราเล่นพรุ่งนี้นะ พี่ว่าอ้อยน่าจะเก็บเวลนะแต่น่าจะเข้าฟ้าว่ะ เอาไปนู่นโอ้เจอเจอ
Legendary!
ชุดเดียวหายสลายโต และอีช่าห้าวเหรอจ๊ะ เจออ้อยนะ ผมไม่เอานะผมจะเอาอีช่าอีช่าสลายโตอ้าวมันหลบได้อีกนี่นะต่อย
Legendary!
ต่อยแรงว่ะแล้วแผ่นนี้ หรือว่ามันต่อยแรงอยู่แล้ววะ เฮ้ยผมเห็นอ้อยอยู่แถวนี้ มันจะอยู่แถวนี้ กลับบ้านไปแล้ว อู้ต่อยสามทีคลิปตายเลยนะโหดจัด โอเคเดี๋ยวเราแอบอยู่แถวนี้กันนะ น่าจะเดินตัดป้อมนะคนพวกนี้เขาชอบเดินตัดป้อมกัน
Your team has destroyed a tower.
สวยฮะ
Legendary!
อุ๊ย
An enemy has been defeated.
แตกแล้ว นี่แน่ชิ่งชิ่ง ต่อยป้อมรอเพื่อนนะ
Your team has destroyed a tower.
An enemy has been defeated.
Legendary ชิเซก โอ้ยเจ็บ โอ้ยกดแข่งทีนึงยังไม่ได้แข่งโอ้ยกระตุกไปหมดแล้ว เหมือนเครื่องผมจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเคแล้วเกมก็จบลงไปแล้วนะฮะกับแรดคุงแรดสมะ และเครื่องค้างไปแล้ว โอเคครับใน เอ่อแรงนะผมว่าในแพลตินัมก็ยังมีพอมีเสมอเหลืออยู่นะนั่นก็คือผมเองนะ <laughs> อะไรครับนี่ แรดคุง เอ็ม วี พี นักมวยนะ นี่ครับ โอเคครับถ้าสนุกกับคลิปนี้นะฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมโอเคแล้วเจอกันใน คลิปถัดไปของ rov นะครับผมนะครับแล้วเจอกันบ๊ายบาย